พอกลับมามองถึงปัญหาของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของภาคใต้นะคะ ตอนนี้ราคายางก็ลดลงนะคะ
ใช่ค่ะ
ปาล์มลานเทก็ปิดการซื้อขาย
ให้กำลังใจ
พอสะท้อนมาถึงด้านของปศุสัตว์พี่น้องที่เลี้ยงไก่เพื่อจะนำไข่ไปขายค่ะก็เจอปัญหาค่ะคุณไหมไพรทองค่ะ
ค่ะ
มีการลักลอบการขายไข่ไก่จากประเทศเพื่อนบ้าน
อา
ทีนี้ต้นทุนเขามาต่ำกว่า เรามีต้นทุนสูงกว่า ก็ต้องยอมขายขาดทุน เพราะว่ายังไงล่ะผลผลิตมันออกมาแล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะได้รับข้อมูลค่ะจากทางสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไก่ไข่ของภาคใต้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
บอกว่ามีการลักลอบนำเข้าไข่ไก่จากประเทศเพื่อนบ้านมาขายทำให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ของภาคใต้เดือดร้อน ราคาตลาดตกต่ำจนต้องยอมขายขาดทุนค่ะ นายยศพงศ์ธีรวุฒิค่ะเลขานุการสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ภาคใต้เปิดเผยว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ในภาคใต้กำลังเผชิญกับวิกฤตการขาดทุนหนักจากการลักลอบนำเข้าไข่ไก่จากประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะจากประเทศมาเลเซียค่ะซึ่งทำให้ราคาไข่นะคะในตลาดตกต่ำจนเกษตรกรต้องขายขาดทุนเกือบฟองละหนึ่งบาท
ค่ะ
สถานการณ์นี้ค่ะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อผู้เลี้ยงไก่ไข่ทั่วภาคใต้ที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรมกับผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายสถานการณ์เช่นนี้ค่ะเกิดจากการที่ไข่ลักลอบที่ขายกันนะคะราคามาเพียงเจ็ดสิบบาทต่อถาดในขณะที่ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรไทยอยู่ที่หนึ่งร้อยสองบาทต่อถาดความแตกต่างบวกลบแล้วอยู่ที่สามสิบบาทต่อถาดกันเลยค่ะทำให้พี่น้องเกษตรกรต้องแข่งขันด้วยการลดราคาลงมาอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า บาทต่อถาดส่งผลให้เกิดการขาดทุนสะสมแต่ปัจจุบันเกษตรกรต้องขายในราคาทุนหรือต่ำกว่าทุนเนื่องจากต้องแข่งขันกับไข่ที่ลักลอบที่มีราคาถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัดทำให้หลายฟาร์มเริ่มมีปัญหากันแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โดยในเรื่องนี้นะคะ นายยศพงศ์ได้ให้ข้อมูลว่าปัญหาการลักลอบนำเข้าไข่นี้มีมานานแล้วค่ะ แต่รุนแรงขึ้นในช่วง ห้าหก เดือนที่ผ่านมาหลังจากที่มาเลเซียยกเลิกเงินสนับสนุนผู้เลี้ยงไก่ในประเทศ ทำให้ไข่จากมาเลเซียไหลเข้ามาในไทยมากขึ้น โดยพื้นที่หลักที่มีการลักลอบนำไข่เข้ามานะคะ ได้แก่ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลาบางส่วน นอกจากผลกระทบทางเศรษฐกิจแล้วการลักลอบนำเข้าไข่เนี่ยยังเสี่ยงต่อสุขภาพผู้บริโภคด้วยนะคะ เนื่องจากว่าไข่เหล่านี้ไม่ผ่านการตรวจโรคหรือว่าด่านตรวจอย่างถูกต้องอาจนำโรคเข้ามาสู่ประเทศคิดกันให้ดีนะคะ ประเด็นนี้ค่ะ สมาคมได้ร้องเรียนไปยังกรมปศุสัตว์และประชุมกับด่านกักกันสัตว์สงขลาพร้อมเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวดในเรื่องของการตรวจสอบร้านค้าและเร่งประสานงานกับกรมปศุสัตว์เพื่อแก้ไขปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรค่ะ
คนไทยก็
แต่สิ่งที่เราตรวจสอบได้ก็คือเรื่องของใบเคลื่อนย้าย เพราะไข่ไก่ในเมืองไทยถ้ามีการย้ายข้ามจังหวัดเกิน สามหมื่น ฟองนะครับ ต้องมีการชี้ได้ถึงแหล่งที่มาที่ไปนะครับของไข่ แต่ถ้าไข่ที่ลักลอบมาเนี่ยมันจะไม่มีใบเคลื่อนย้าย ซึ่งจะไม่มีหลักฐานตรงนี้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่สามารถตรวจสอบได้ก็คือผู้บริโภคเองเนี่ยก็ต้องตรวจสอบว่าไข่ที่ซื้อมา มีค่าความสดหรือเปล่า ไข่แดงอ่ะ นูนแล้วก็ไข่ขาวเป็นวุ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่มีความสดนะครับ ก็อาจจะสงสัยได้ว่าไข่นั้นเป็นไข่ไม่มีคุณภาพหรือไข่ลักลอบได้ครับ แล้วก็ ผู้บริโภคครับก็ก็ต้อง อาจจะต้องซื้อจาก จาก ร้านเดิมๆที่เชื่อใจได้
บางทีสัญชาตญาณแม่บ้านเนาะเน้นถูกอ่ะทีนี้คำนึงถึงพี่น้องเกษตรกรหน่อย ซื้อร้านไหนเอาร้านนั้นไว้ก่อนเพื่อคุณภาพนะคะ
ใช่แล้วค่ะ